นางเอกปันปันพูดถึงนางเอกสุสายใยแบบนี้กลางไลฟ์ครับ พร้อมกับเผยเรื่องราวที่เราฟังแล้วช็อกครับ ไม่คิดว่าจะได้ยินมาก่อน ความจริงคืออะไรครับเรื่องนี้ และทั้งสองคนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นางเอกปันปันนะครับผมไลฟ์สดพร้อมกับพูดออกมา หลุดปากหรือเปล่าไม่รู้นะ พร้อมกับพูดออกมาถึงเรื่องราวที่เคยคิดไว้ในอดีตนะครับ เคยคิดที่จะออกจากวงไปกับนางเอกสุว่างั้น เพราะเหตุผลที่น้อยใจบอสกับซอ แต่นางเอกปันปันไม่ออกด้วย ไม่ออกนางเอกปันปันน่ะผิดสัญอ่าผิดต่อสัญญาใจ ในสัญญาน่ะเป็นคนที่ไม่รักษาสัญญาอ๋อไม่ออก ก็เลยกลายเป็นว่าผิดใจกัน จริงหรอ เกิดอะไรขึ้นอะผมจะพาไปฟังคลิปนะครับ จากไลฟ์สดของนางเอกปันปันเนาะที่เขาไลฟ์ในบ้านแดงนะครับ
พี่สุช่วงนึงที่แบบไปด้วยกันแบบ ไปด้วยกันเยอะมาก แล้วเราก็ไม่เคยที่จะมาพูดด้วยกันไม่ดีนะ ช่วงหนึ่งที่แบบเฮาแบบคุยกันอะต้องพูดกันเลยว่าเราอะตกลงกันว่าโอเคเฮาอะเฮาในเมื่อเส้นทางเนี่ยเฮาแบบว่ามันเดินยากแล้วบอสซอเพิ่นแบบว่าจั่งใดล่ะเฮาเฮาน้อยใจอะหลายๆอย่างของซั้นเฮาเดินทางไปนำกันเนาะหมายถึงว่าเราก็จะแบบในตอนนั้นคือแบบเฮาจะไปเฮ็ดวงอะไรแบบเนี้ยไปรับงานด้วยกันอะไรเงี้ยคุยกันแบบจะไปเมืองนอกจะไปนั่นไปนี่กับพี่สุอะไรเงี้ยคุยกันแบบทุกอย่างอะไรจั่งซี้บาดนี้มันเกิดแบบอุบัติเหตุหลายๆอย่างปันปันแบบพลิกผันในการที่แบบว่าเปลี่ยนคำเว้าก็เลยก็ถือว่าปันปันนี่ต้องโทษที่ปันปันที่เป็นคนพูดแล้วไม่มีสัจจะนะคะเออคือแบบผิดคำเว้าโดยที่แบบมาคุยกับผู้ใหญ่แล้วเราต้องเลือกฝั่งที่ผู้ใหญ่เขาแบบว่าคุยกันว่าเออปันปันนะอย่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็เลยเฮ็ดให้พลิกผันในคำพูดก็เลยแบบว่ามีปัญหาในการพลิกผันจากคำเว้ากับผู้ใหญ่ของคนที่เรารักก็คือพี่สุนี่แหละค่ะอ่ะก็คือพี่สุแล้วบัดนี้เฮาก็ห่างหายกันไปต่างคนต่างแบบไม่กล้าที่จะพูดที่จะแบบสู้หน้ากันอย่างปันปันก็รู้สึกผิดที่เว้าแล้วบ่เป็นคำตอบบ่เป็นคำเว้าแล้วพี่สุก็รู้สึกแบบเสียเสียความรู้สึกที่แบบน้องในคนที่พี่เขารักไว้ไว้ใจแต่แบบกลับเปลี่ยนคำเว้าอะไรแบบนี้บัดที่นี่ก็เลยห่างกันมาไม่รู้ว่าใครแบบไปแปลงสารอะไรยังไงนะคะออกมาบอกปันปันหักหลังแล้วก็เป็นนิสัยไม่ดีนั่นนี่กับพี่ๆกับน้องๆอะไรเงี้ยไม่มีคนคบอะไรเงี้ย เอฟ ซี กลุ่มนี้มาแปลงสารในทางที่บ่ดีแล้ว เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็แปลงสารในทางที่แบบว่าคือเพื่อปกป้องกันต่างคนต่างปกป้องตัวเองก็เลยกลายเป็นว่าเราสองคนก็เลยแบบบาดหมางกันบ่บ่ได้คุยกันแบบจริงๆจังๆจังซี้นะคะก็เลยออกต่างคนก็ต่างแบบพูดในมุมของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็อยากบอกว่าเราสองคนก็คือก็ยังคงรักหนูก็ยังเคารพพี่สุเหมือนเดิม หลายๆคนอาจจะแบบเออเราคบกันมาตอนนั้นเราคือเราสนิทกันมากเกือบสองปีเราปกป้องเรารักกันมากพี่สุกับพี่มดเนี่ยก็คือ ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่าดูแลน้องๆบ่ว่าจะเป็นน้องหนู น้องชมพู่หรือว่าออมแอมอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะเป็นคนเป็นกลางที่จะสามารถแบบจูน้องๆเข้าหากันอะไรเงี้ยซึ่งในตอนนั้นที่ปันปันแบบว่าผิดพลาดในการแบบให้คำเว้าเราบ่สามารถทำตามได้ก็เลย มีข้อผิดพลาดนะคะก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่า อาจจะมีคนไปแปลงสารอยู่ในวงแล้วออกมาเว้าในทางที่บ่ดีหลายอย่างนะคะซึ่งเขาไม่ได้รู้เหตุผลอะไรดี นะคะบัดนี้ยิ่งมาเว้าบัดนี้ยิ่งเฮ็ดให้สองคนสองฝั่งแบบว่า ห่างกันเด้อบัดนี้ให้รู้สึกว่าเราอะรู้สึกไม่ดีกับคนนี้คนนี้ไปพูดคนนี้ให้เรารู้สึกไม่ดีกับคนนี้กลายเป็นว่ามันมีคนตรงกลางที่แบบบ่ประสงค์ดีนะคะหลายๆอย่างเพื่อจะให้เราแบบว่าหมางกันแต่ว่าถามว่าก็ยังเคืองใจกันอยู่ ปันปันเองไม่ได้เคืองใจอะไรแต่แค่ว่าอยากขอโทษที่ รับปากแล้วบ่สามารถเฮ็ดได้อย่างที่เว้า คือแค่นั้นจริงๆแล้วส่วนเรื่องอื่นไม่มี ส่วนคนที่พยายามมาเว้าให้ปันปันที่พูดในทางที่บ่ดีก็ ก็ถือว่าเขาไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆแล้วกัน นะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเดี๋ยวเราสิไปคุยกันนะคะกับพี่สุพี่สุกับ พี่สุพี่มดนี่คือพี่ชายที่ดีมากอันนี้คือพูดตามความจริงตามที่ทุกคนเห็นในคลิป ไปไสมาไสนะคะเพิ่นก็สิมาส่งฮอดบ้านเพิ่นฮักเรา วันนั้นก็ยอมรับว่าพี่สุก็ร้องไห้ที่ปันปันตัดสินใจที่ไม่ใช่ตรงตามที่คำพูด ปันปันก็ร้องไห้คือกันต่างคนต่างเสียใจแต่ ไม่รู้ว่าด้วยความผันหลายๆหลายอย่างเวลา มันเฮ็ดให้เราแบบห่างกันออกไปในกลุ่มเพื่อนและหลายๆอย่างปันปันก็เออเลือกมาเดี่ยวคนเดียวก็ยอมรับว่าถือว่าเป็นการทำโทษตัวเองนะเพราะว่าเป็นคนที่บ่มีสัจจะในคำเว้าในตอนนั้นซึ่งสัจจะก็คือปันปันไม่สามารถที่จะไปทำตามคำพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ปันปันต้องรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็ต้องรับผิดชอบอีกหลายๆอย่างก็เลย โอเคเรา เอาเป็นว่าเราแบบยอมถูกตราหน้าแล้วกันว่าเออเราเป็นแบบเป็นคนที่บ่มีสัจจะก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ทำสอนให้ปันปันรู้ว่าอย่าไปรับปากใครชุ่ยๆอย่าไป อย่าไปให้ความหวังผู้ใดแบบมั่วๆซั่วๆจนเฮ็ดให้คนอื่นต้องผิดหวังหรือว่าเสียความเป็นเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะคะ นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเราที่เป็นข่าวมาแล้วก็พูดกันว่าเออปันปันทำไมไม่ไปกับสุทำไมปันปันไม่ไปกับอันนั่นนี่ เอ่อเหตุเกิดจากปันปันเองที่บ่มีสัจจะในคำเว้านะคะ ก็ขอโทษแกไปแล้วแหละแล้วก็หลายๆอย่างแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะยุติในเรื่องที่แบบว่าปันยังปันคือนั่น ไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะเกิดความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆแล้วปันปันก็อ่ะก็อยากเจอพี่สุอยู่นะคะเพื่อแบบ ปรับความเข้าใจกันเป็นจริงๆจังๆกันสักทีจังซี่คือหลายๆคนมาพูดต่อปากต่อปากเออ มันเลยรู้สึกว่าทำไมรู้สึกว่ามันแรงขึ้นแล้วก็ออกมาปกป้องตัวเองในทางที่แบบบ่รู้ว่าผิดหรือถูกแต่ว่าฉันต้องปกป้องตัวเองไว้ก่อนอย่างประมาณเนี้ย นะคะส่วนฝั่งของพี่เขาก็ ถามว่าพี่เขาผิดบ่ไม่ผิด เพราะว่าปันปันเองที่ผิดที่ไปรับปาก แล้วทำไม่ได้ นะคะ ก็ต้องขอโทษที่ทำให้หลายๆคนผิดหวัง อ่า ใช่ ขอโทษที่ทำให้ทุกหลายๆคนผิดหวัง แล้วก็ขอโทษไปทางผู้ใหญ่ที่ต้องมารับทราบในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะ แต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ยังไง อิหยังซี้ ทั้งที่พี่น้องไปนำกันฮักกันขนาดนี้ ทำไมถึงแยกถึงห่างกันออกมานะคะ นี่ก็เป็นคำตอบแล้ว คืออาจจะมีเรื่องแบบเข้าใจผิดกันนะคะ ที่บ่ได้เว้าบ่ได้คุยกันนะคะ ก็ฝากแจ้งไปทาง เอฟ ซี ด้วยนะคะ คนที่ไปปั่นนะคะ ไปปั่นว่าปันปันจั่งซั้นจั่งซี้ หยุดนะคะ แล้วก็ไปปั่น แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นมีคนไปปั่นเรื่องพี่สุหรอก แต่ส่วนมากจะมาปั่นหนู ให้หนูแบบว่าอันนี้กับพี่สุเฉยๆ เยอะแยะนะคะ มีมากมายหลายเรื่องราวนะคะ ที่เราต้องได้มาคุยกันในในไลน์นี้นี่แหละ ว่าจะมาคุยเรื่องนี้แหละ พอดีอะพี่สุเขามา แต่ว่าก็ทักหาพี่สุแล้วเราเราจะได้คุยกัน ไม่รู้ว่าพี่พี่แกอยู่ขอนแก่นหรือว่าอยู่อยู่โดมหรือเปล่า เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นน่าจะไปทำบุญอยู่วัดหรือเปล่า เพิ่นน่าจะไปบวชชีหรือเปล่า แต่ปันไม่มีเคยคุยกับพี่เขาแล้วว่า คุยกันเด้ว่าเออแบบถึงขนาดกับว่าสิมาซื้อที่นำกันอยู่ขอนแก่นพู้นเดะ แต่ตอนนี้คือเขาบรรลุนิติบรรลุแบบเป้าหมายเขาแล้วนะกับปอมแอมก็ดีใจไปกับเพิ่น แต่ว่าปันปันก็ยังไม่มีทุนที่จะซื้อนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคุยกันว่าเออแบบปิดฤดูกาลเราสิไปบวชกันบ่บวชบวชแล้วเราก็สิไปนั่นไปนี่คุยกันไว้เบิด แต่ด้วยหลายอย่างมันคลาดเคลื่อนด้วยหน้าที่การงานแล้วก็หลายๆอย่าง เดี๋ยวเราค่ะพูดกันน้องสองใช่ จะได้สบาย เอฟ ซี ก็จะได้แบบปลดปลดล็อกนะคะ หนูก็ได้สิได้ปลดล็อก อันนี้คือปลดล็อกให้ เอฟ ซี แล้วว่าเราไม่ได้อะไรกัน เป็นแค่เพียงแค่เขาว่าปันปันอะเป็นคนที่พูดแล้วทำไม่ได้ ไม่มีสัจจะก็เลยขอโทษขอโพยเพิ่นไปนั่นแหละแต่ว่าก็มี เอฟ ซี บางส่วนที่มาป่วนปั่นให้พวกเราต้องแบบบาดหมางกันเพิ่มกำลังใจทั้งสองค่ะรักพี่สุน้องปันปันใช่ ไม่มีอะไรเป็นไปตามที่คิดเสมอไปใช่ เพราะฉะนั้นก็คือ ก็ปันปันรับผิดรับผิดเอง รับผิดเองคือรับผิดทั้งหมด ปันปันเป็นคนที่เอ่อรับปากเพิ่นแล้วบ่สามารถที่ได้เฮ็ดให้เพิ่นเสียความเป็นผู้ใหญ่อิหยังซี้นะคะ ก็ก็ถือว่าขอโทษขอโพยกันไป ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะ พี่สุแกไม่ได้ผิดแกเป็นคนดีนะคะ เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่โอบอ้อม แล้วก็ฮักน้องซุผู้ซุคนค่ะ แต่ว่าอาจจะด้วยความเข้าใจหลาย ๆ อย่างมันคลาดเคลื่อนแล้วก็เฮ็ดให้บาดหมางกันอิหยังซี้แต่สำหรับหนูไม่หมางหรอกก็ก็ก็เงียบมาเรื่อย ๆ แต่ว่าก็จะมี เอฟ ซี มาสอดเสียดมาปันปันแบบหักหลังพี่สาว แบบบ่มีคนคบอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ซึ่งจะบอกว่าไม่มีคนคบก็ไม่ใช่เพราะว่าต่างฝ่ายในการทำงานหลังเวทีอะคือมันเวลาแค่ไปทำงานแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นแล้วก็ไปทำงานแล้วนอนตื่น มันบ่มีเวลาจะไปสังสรรค์หรือว่าพบปะอะไรมากมายนอกจากจะแบบไปหากันที่เต็นท์หรืออะไรเงี้ยแต่ปันปันก็ไม่มีเวลาตรงนั้น แค่แสดงปุ๊บก็ดึกแล้วมันก็ต้องไปนอน standby นอนรอแค่ชั่วโมงกว่า รอขึ้นฉากเจ็ดอิหยังซี้นะคะ มาให้กำลังใจกันดีกว่า ใช่แล้วฝากไปให้กำลังใจพี่สุพร้อมนะคะ กำลังใจไปให้น้องออมแอมด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังแบบว่า กำลังดังกำลังแบบ ชื่อเสียงกำลังมาเลยน้องออมแอมนะคะ จากหนังเรื่องคายอ้อนะคะ แล้วก็ฝากไปถึงพี่มดด้วย พี่มดนี่ก็เป็นผู้ชายที่ดีมากๆ มาส่งหนูนี่คือแบบบ่เคยเลยว่าปันปันสิได้แบบจับของแบกของ แบบหนักๆอ่ะ คือเห็นหนูยกของอันนี้ไม่ปันปันเดี๋ยวพี่ยกช่วย นะคะ คือผู้จัดการพี่พี่สุอะค่ะ น่ารัก แล้วก็ฝากความคิดถึงเขาด้วยนะคะ เพราะว่าได้คุยบ่ได้ทักทายกันโดนหรอก คือหนูรักสองคนนี้มาก ที่หนูแบบเงียบหายบ่ได้เว้าถึงบ่ได้อิหยังเลย ที่เว้าถึงแน่ก็คือเวลามี เอฟ ซี มาจุดปะทุนั่นแหละ นะคะ บางเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เคยเอ่ยชื่อหรอกนะคะ ก็ยังคงความเป็นพี่สาวของเรานะคะ ว่าจะเป็นน้องชมพู่อนิสาหนู หรือว่าใครต่างๆก็ยังคงทักหากันก็ยังเว้าถึงเว้าถึงตลอดเออ พี่ๆเขาก็หายไปนะ หนูก็อยากคุยอยากอยากที่จริงก็ได้คุยแล้วล่ะ ก็ได้คุยกันแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้คุยเชิงแบบจิตจลักษณะแบบจริงๆจังๆอะ มันก็มีแบบคุยแบบเวลาเร่งรีบนั่นนี่ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป แต่ว่ายังไม่เข้าใจกัน ดีนะคะ เรามีคนไปเว้าให้เราบ่ดีปานใด คุยกันดีที่สุดใช่ แต่ว่ามือที่สามก็เป็นส่วนสำคัญในการที่แบบประจุไฟให้มันลามนั่นนี่นะคะ ต่างคนต่างแบบ บันอารมณ์ มันอยู่ที่ว่าเราสองฝ่ายจะจะยุติยังไง อยู่ที่ว่าเราสองฝ่ายจะเป็นผู้ใหญ่ยังไงจะวางยังไงนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็ก็ถือว่าไลฟ์นี้ปันปันได้ออกมาพูดในสิ่งที่ปันปันค้างคาใจมานาน ก็ได้กล่าวขอโทษเพิ่นไปแล้วแหละสองสามรอบแล้วแหละ แล้วก็กล่าวขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่ปันปันน่ะเป็นเด็กที่แบบว่าพูดแล้วไม่มีสัจจะ เว้าแล้วรู้สึกเฮ็ดบ่ได้ขอโทษจริงๆ แต่ว่า ตราบใดที่เรายังอยู่นี่ก็สร้างสรรค์ผลงานต่อไปต่างฝ่ายต่างสร้างสรรค์ผลงานพี่สุก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นไป ปันปันก็เฮ็ดหน้าที่ของปันปัน แต่ก็ใดๆทั้งนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนโทษพี่เขานะคะ ทุกอย่างเกิดจากปันปันเองที่เอ่อไม่มีสัจจะนั่นแหละ ที่คุยกัน คนกดไลค์หนึ่งเจ็ดร้อยคน คนดูสองร้อยแปดสิบเอ็ด แสดงว่ามันบ่ขึ้นซื่อๆนะคะมีทุกคนมีอะไรข้อสงสัยอยากถามอะไรหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมก็เป็นตัวแปรใช่ บางอย่างแบบ เฮ้ย มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ คือบางที่บางคนน่ะ ในกลุ่มหรือในในบรรดา เอฟ ซี ที่ฟังมาเขาอาจจะแบบ เกิดอารมณ์ที่มันรุนแรง แล้วก็เอามาพูดให้เราเสียหายอะไรเงี้ย แต่บางคนก็บ่รู้ต่างฝ่ายต่างบ่รู้ว่าเขามาเว้าแต่อีกฝ่ายอาจจะรู้อะไรเงี้ย ก็ไม่ออกไม่ได้คือไม่รู้พอไม่รู้มันไม่ได้ออกมาปกป้องหรือมาคุยอะไรกันเลยปันก็เงียบไปเลยอย่างเสียก็เพราะมาพูดเออ แต่ว่าก็ไม่ได้เอ่ย ไม่ได้เอ่ยนามไม่ได้อะไร แต่ว่าอาจจะมี เอฟ ซี บางกลุ่มที่แบบต้องการให้มันให้มันสนุก สนุกปากเขาสนุกอ่าที่ได้เห็นพฤติกรรมแบบบางอย่างของหมอลำที่แบบ บาดหมางกันอหย่างเสียมันมีมีหลายคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายมากๆ แต่ก็ปันปันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว ผ่านไปเป็นปีสองปีแล้วนะคะ แต่สิ่งที่นั่นในใจก็คือ เออ ใจก็ยังคงนับถือแล้วก็ยังรักเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือดูอยู่ไกลๆ เพราะว่าเราบ่มีสิทธิ์ไปอยู่ตรงนั้นละ ความรู้สึกหนูไม่สิทธิ์หนูไม่ใช่อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ได้เป็นน้องฮัก หรือบ่ได้เป็นคนที่เขาฮัก หรือแบบเมตตาแล้วอิหยังซี้นะ ก็เลยรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ อยู่แบบ